สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวกรกฎที่อิงโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกสามารถที่จะเข้ามาฟังคลิปช่องอาจารย์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะอาจารย์จะเปิดภาพรวมพื้นดวงเป็นเรื่องทั่วๆไปการงานการเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปก่อนแล้วก็ตามด้วยเจาะลึกเรื่องของความรักอีกทีนะคะ พลังงานของชาวราศีกรกฎในปักนี้นะคะท่านได้ไพ่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆของชีวิตเนาะไพ่ The Tower ขึ้นแล้วก็ขยายด้วยไพ่ Strength นะคะไพ่ต่างประเทศมีบางท่านกำลังย้ายไปทำงานต่างประเทศไหม นะคะ มีไพ่ สามดาบ ราชาเหรียญนะคะแล้วก็หกถ้วย Devil The Magician เจ็ดเหรียญแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นหกดาบนะคะโอเค พลังงานไพ่ของกรกฎนะคะไพ่ Tower นะคะมันคือการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงแบบ เขาเรียกว่าหักโค่นแบบรุนแรงก็ได้คือการตัดสินใจที่เด็ดขาดก็ว่าได้นะคะ จากปัญหาอะไรก็ตามที่มันยืดเยื้อมานานนะคะมันจะต้องถึงวันที่ต้อง จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะไพ่สรุปเป็น หกดาบ นะคะหกดาบ The World หกถ้วยเห็นไหมได้รับความยุติธรรมนะคะ ได้รับความชัดเจนถูกต้อง เจ็ดเหรียญได้รับผลประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องงานนะคะถ้าท่านเจอปัญหาอยู่กับคู่กรณีนะคะมีการฟ้องร้องอะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องผลประโยชน์เรื่องความรับผิดชอบนะคะเป็นเรื่องการฟ้องร้องกันอยู่ก็ได้ที่อาจารย์เห็นนะ เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายได้มีการ หักหลังหรือมีการใส่ความหรือมีการ เอ่อฉ้อโกงอะไรก็ได้นะคะถ้าเป็นเรื่องงานฉ้อโกงในเรื่องของผลงานเรื่องของ เอ่อหลายๆเรื่องนะคะที่เป็นผลประโยชน์ของ ชาวกรกฎนะคะตอนนี้จะต้องมีการตัดสิน พิจารณาที่เด็ดขาดแล้วค่ะและ ชัยชนะเป็นของท่านนะ นะคะหกถ้วย The World หกดาบเจ็ดเหรียญเห็นไหมเงินและผลประโยชน์เนี่ยเห็นไหมมันคลี่คลายหกดาบสวยมากชุดนี้นะคะมันคลี่คลายทุกอย่างท่านก็ได้ครอบครองนะคะ มีคนช่วยเหลือค่ะไพ่หกดาบจะเป็นคน เหมือนขับรถมอเตอร์ไซค์คู่กันอยู่ เป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะ <laughs> สวยงามจริงชุดนี้ เป็นผู้ชายขับแล้วผู้หญิงกับลูกนั่งไปพ่วงข้างเออนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับถ้าแปลมันแปลว่าเหตุการณ์มันจบแล้วพวกคุณก็สามารถที่จะเคลื่อนมุฟย้ายไปอยู่ตรงที่อื่นที่มันมีความสุขตอบโจทย์กับชีวิตนะนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาคือตัดสินพิจารณาจบแล้วความสุขความสมหวังเจ็ดเหรียญก็เป็นของท่านอย่างเงี้ยหรือเรื่องงานก็เหมือนกันถ้าท่านร้องถูกร้องเรียนนะคะไพ่ Devil อ่ะมันอาจจะแปลอย่างนั้นก็ได้ The Magician ถูกหักหลังถูกร้องเรียนข้อมูลอะไรบางอย่างนะอืมเกิดความไม่มั่นคงกับตัวท่านแต่แล้วสวรรค์มีตาหรือเขาเรียกว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะอาจารย์มองงั้นนะคะไพ่ Strength ความ ที่ท่านเป็นคนแข็งแกร่งเป็นคนทำงานจริงเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนจริงจังอะนะทุกอย่างเนี่ยมันถูกเปิดออกมา แล้ว ท่านก็ อยู่ของท่านได้ด้วยความ เขาเรียกเป็นผู้ชนะนะถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรที่มีปัญหาอาจารย์จะแปลอย่างนี้ส่วนถ้าเป็นเรื่องของ ความรักนะคะก็อาจจะมองว่าเป็นประเด็นเหมือนกันค่ะ เออนะคะสามดาบปูดาบแบบแปลว่าดาบมันเสียบหัวใจก็ได้มันเจ็บปวดมันทรมาน มันเหมือนกับอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งใช้คำพูดที่หักหานน้ำใจกันมากนะเขาคนนั้นอาจจะ อืมไปหลงละเลง นะอาจารย์มองเขาไปหลงมัวเมาอ่ะเนาะ Devil อ่ะดาวพระราหูนี่แหละไพ่แบบนี้ ไปหลงมัวเมากับบางสิ่งบางอย่างจนท่านบางท่านน่ะจะคิดว่าเป็นเรื่องของโดนไสยศาสตร์เวทมนต์ด้วยซ้ำ นะคะอืมก็ไม่แน่นะบางคนก็อาจจะโดนจริงด้วยในนี้นะคะเพราะว่าไพ่ Devil มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเร้นลับได้นะคือเป็นเป็นเรื่องของดาววิญญาณ คล้ายๆดาวราหูนั่นแหละค่ะ The Magician เหมือนกันเป็นเรื่องของคุณไสยไสยศาสตร์อะไรอาจจะโดนคุณโดนของก็ได้แต่แล้วเชื่อไหมใครก็ตามที่คิดไม่ดีอะไรกับท่านอ่ะมันจะย้อนกลับเข้าไปหาเขาเองมันจะสะท้อนออกไป อืมตัวท่านก็จะยังอยู่ปลอดภัยเห็นไหมไพ่ Strength นะแล้วไพ่ข้างบนก็ดีเนาะถ้าเป็นเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้าเขาไม่ใช่คนของท่านจริงจักรวาลก็ จะผลักเขาออกไปจากชีวิตคุณเองแหละ แต่ถ้าเขากลับตัวกลับใจช่วงหนึ่งเขาอาจจะเหมือนกับวิบากกรรมมาชดใช้กับคุณอย่างเงี้ยนะคะ มันมองเป็นสองประเด็นนะเขาอาจจะกลับตัวกลับใจแล้วก็ สามารถกลับมาเป็นคนดีของคุณนะคุณก็ให้โอกาสเขาเข้าไปต่อก็ยังแปลอย่างนั้นก็ได้นะคะ มันแปลได้หลายมุมได้หลายประเด็นนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะอาจารย์มองว่าบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการผ่าตัดอะไรสักอย่างเกิดขึ้นไม่ใช่ทุกคนนะ อ่าเป็นบางท่านนะคะที่อาจจะมีมีประเด็นปัญหาเรื่องของสุขภาพที่ที่อาจารย์เห็นนะคะโดยเฉพาะ ชาวกรกฎคนเกิดวันอาทิตย์ อ่าวันพุธนะคะ อาทิตย์กับพุธ อาจจะเป็นประเด็นปัญหาเนี่ยเรื่องสุขภาพดูหน่อยก็แล้วกันนะคะแต่ก็ก้าวข้ามได้นะแล้วถ้ามองในแง่ของการเสริมดวงอาจารย์พูดไปเลยเนาะเพราะอาจารย์เห็นไพ่ The Magic เนี่ยไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะไหว้พระราหู แล้วก็บริจาคเลือดบริจาคโลงศพค่ะ ไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้อู้ยิ่งเป็นการเสริมดวงท่านมากๆนี่พูดจากหน้าไพ่นะก็จะได้ประมาณนี้แต่ยังไงในที่สุดแล้วดวงท่านก็ดีอะนะคะมันแค่จะต้องมีอุปสรรคเข้ามาในช่วงระหว่างทางของชีวิตบ้างแหละคนเราแต่ท่านก็สามารถที่ control และก้าวข้ามผ่านมันได้อย่างแน่นอนนะคะโอเคเรามาเจาะเรื่องของความรักกันโดยตรงนะคะ พลังงานความรักของคนมีคู่ก่อนนะคะชาวกรกฎค่ะ อ่าพลังงานท่านได้ไพ่หกถ้วย หนึ่งดาบ The Hermit สองไม้ แปดถ้วยพลังงานความรักนะคะจะไปถึงเรื่องของ อืมการ ตัดสินใจอะ move on นะคะ อาจจะเป็นชาวกรกฎก็ได้ที่มีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันมันแปรเปลี่ยนไปอ่ะท่าน ท่านจะอยู่ไม่ได้โดยที่เขาไม่ให้ความสำคัญกับท่านน่ะอาจารย์มองอย่างนั้นนะ ท่านมีศักดิ์ศรีท่านมีความรู้สึกว่า ท่านทำอะไรได้ตั้งเยอะตั้งแยะอะไรประมาณนี้เนาะ Page of Swords ถือดาบเงื้อดาบแล้วนี่แม้ว่าอดีตอาจจะเคย เคยรักกันแบบเข้าอกเข้าใจกันมีเป้าหมายชีวิต ร่วมกันที่จะเป็นคู่ชีวิตอยู่แล้วอะแต่แล้วมีวันหนึ่งมันมีเรื่องของมือที่สามเข้ามา ความลังเลของคนคนนี้เกิดขึ้นความคิดมากว่าจะเอายังไง เออก็ไม่กล้าที่จะปล่อยคุณแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะเสียอีกคนไปอย่างเงี้ยเออมันอยู่ในระหว่างนั้นจนในที่สุดแล้วเนี่ย คนมีคู่นะ ชาวกรกฎท่านนั่นแหละจะเป็นฝ่ายที่บอกว่า ถ้าตัดสินใจไม่ได้ฉันจะเป็นฝ่ายเท เห็นไหมคะเทเทน้ำเลยคว่ำถ้วยอืม แล้วกำลัง move on เดินจากไปอ่ะ นั่นคือตัวท่านนะคะคือท่านท่านคิดอย่างนั้นเลย นะคะท่านจะเป็นฝ่ายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูพลังงานคนนั้นหน่อย เขาจะคิดยังไงถ้าท่านจะ move on เหมือนที่ท่านจะทำอยู่ตอนนี้เขาคิดยังไงแล้วเขาจะทำยังไง ในเมื่อกรกฎ ไม่ทนแล้วอ่ะไม่อยากทนอีกต่อไปแล้วอ่ะ เขาเป็นยังไงนะคะเขาขึ้นไพ่หกดาบแล้วก็ The World เขามองว่าการจบของคุณเนี่ยมัน มันไม่สามารถที่จะ เหมือน แก้ปัญหาได้นะการไปของคุณเนี่ย นะคะ แปดไม้เท้าเนี่ยมันก็ทำให้เขาเจ็บปวดนะคะไพ่เก้าดาบเพราะเขาเองเนี่ยยังรักคุณอยู่นี่ไง ไพ่สองถ้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าต่อให้คุณจะไป ยังไงเขาก็ไม่มีวันที่จะลืมคุณได้หรอกมันแค่มันติดอยู่ติดกับปัญหาอยู่เห็นไหมฮะเขายังไม่เข้มแข็งพอเนี่ยเขายังนั่งรถรถเข็นในภาพนะคะมันไม่ได้แปลว่าเขาพิกงพิการนะแต่ความหมายไพ่มันคือติดปัญหาอยู่นั่งอยู่บนรถเข็นก็คือมีความไม่พร้อมหลายๆอย่างที่จะต้องเคลียร์ปัญหาของเขาเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะ move on ถ้าคุณจะไม่สนใจเขาสักพักเขาก็จะปล่อยคุณไปนะ ปล่อยคุณไปสักพักแหละแต่ถามว่าเขายังรักและต้องการคุณไหมอ่ะ เขายังรักและต้องการคุณ นี่คือความรู้สึกของเขานะแต่แค่เขาก็จะไม่ยื้อคุณ เออเขาจะอยู่ของเขาแบบนิ่งๆแบบนี้แหละให้ แล้วแต่ ฟ้าลิขิต แล้วแต่ดวงลิขิตอะไรแบบนั้นอ่ะเหมือนเขาคิดปลงๆความรู้สึกปลง นะพลังงานเขาเป็นอย่างนั้นแล้วยังไงอีกนะคะอะไรจะเกิดขึ้นอีกเขาจะทำยังไงอะไรนะคะ ราชาถ้วย ไพ่เดท ไพ่ Judgment ไพ่ Empress สามถ้วยนะคะ คือ อาจารย์มองว่าไพ่ราชาถ้วยอ่ะแน่นอนแหละเมื่อกี้ก็ขึ้นสองถ้วยเนาะเนี่ย สองถ้วยราชาถ้วยอ่ะเขาอ่ะ รักและต้องการคุณนะคะในที่สุดแล้วเขาสามารถที่จะจบความสัมพันธ์เนี่ยไพ่เดท Judgment กับสิ่งที่ มันเข้ามาก่อกวนความสุข ของพวกคุณเนาะ อ่าเขาสามารถที่ตัดจบได้ค่ะอาจารย์มองไพ่เดทกับ Judgment เขาจะตัดจบแล้วเขาจะย้อนกลับมาหาคุณนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นประเด็นปัญหาเขาจะทำเพื่อคุณแหละไพ่ Empress เพราะเขาไม่อยากเสียคุณไปไง สามถ้วยการเฉลิมฉลองการกลับมารักกันใหม่อีกครั้งนะคะ แสดงว่า ไม่ไม่เลิกกันอืมไม่เลิกกันคุณจะไปจริงๆเขาก็ต้องง้อคุณแบบเนี้ย เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอกนะ อาจจะเหมือนให้คุณแบบ ห่างเข้าไปสักพักอ่าพอสักพักเขาจะกลับมาง้อนะคะ แล้วไงอีกคะไพ่สรุปความสัมพันธ์เป็นไพ่เจ็ดถ้วย เด็กถือถ้วยอ่าบางท่านก็เป็นความรักต่างวัยหรือเปล่าเนี่ย ไพ่ Tower ไพ่หนึ่งดาบ ราชินีพระจันทร์นะคะสรุปความสัมพันธ์เนี่ยใช่มันเป็นประเด็นปัญหาแน่นอนแหละแบบนี้นะคะความความรู้สึกความห่วงใยความต้องการปรารถนาเห็นไหมคะมือแบบจะไขว่คว้าเอาถ้วยนะแล้วก็ถือถ้วยคือเขาก็อยากที่จะ ถือคุณหรือ มอบหัวใจให้คุณเนี่ยหัวใจอยู่ในมือของคนคนนี้นะคะดอกกุหลาบเต็มถ้วยก็ยังมีความรู้สึกแบบรักและหวังดีกับคุณอยากมีคุณไม่อยากเสียคุณไป Tower นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเป็นฝ่ายที่จะเหมือนกับ ถ้าเขาอยู่ไกลเขาจะส่งข้อมูลข่าวสารมาบอกคุณแหละว่าจริงแล้วเขายังปรารถนาและต้องการคุณ เขาจะตัดสินใจเร็วๆนี้ที่จะ กลับมาหาคุณถ้าเขาอยู่อยู่ไกลนะถ้าเขาอยู่ใกล้เนี่ยก็แสดงว่าต้องนัดเจอกันค่ะไพ่ The High Priestess นะก็จะประมาณนี้แล้ว ยังไงอีกนะคะขอเพิ่มอีกค่ะไพ่จะบอกว่ายังไงอีก ลีลาชีวิตของพวกคุณจะเป็นยังไงต่ออีกนะคะ Chariot ควบรถม้าละ อัศวินถ้วย เด็กถือเหรียญ สวยงามมากเลยค่ะเป็นสิบเหรียญเลยค่ะว้าวดีมากในที่สุดแล้วอ่ะรัก ต้องสมหวังค่ะเพราะเป็นหมายเลขสิบเบิ้ลเลยค่ะสิบเหรียญกับ Wheel of Fortune และเป็นไพ่ที่สวยงามมากนะคะในที่สุดแล้วอ่ะนะคะเมื่อปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลายพวกคุณก็ จะกลับมาแบบสู้ชีวิตกันอีกคือ ร่วมแรงร่วมใจกันนะไพ่ Chariot เดินหน้าไปด้วยกัน นะอัศวินถ้วย Page Pentacle เห็นความสำคัญของกันและกันและสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะนี่ก็คือไพ่บอกแบบนี้นะคะโอเคขอดูส่วนลึกในใจเขาที่มีต่อชาวกรกฎนะคะ ส่วนลึกๆหัวใจเขานะคะอืมเขาก็อยากสัมผัสใกล้ชิดกับคุณแหละเร็วๆนี้เขาก็ต้องมาหาคุณแหละเนี่ย นะคะ คุณคือคนที่เขาไม่มีวันที่จะ เอ่อเลิกรักได้เลยนะและก็จะเป็นคนที่เขาพร้อมที่จะใช้ชีวิตมีเป้าหมายด้วยกันแต่งงานฮันนีมูนนะคะนั่นแหละเป็นสิ่งที่คนนี้อยากจะบอกว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วนะคะ โอเคมาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวกรกฎนะคะ พลังงานไพ่หนึ่งเหรียญ Emperor อืม ว้าวดีมากเลยอ่ะจะมีใครใหม่ๆเข้ามาแล้วล่ะค่ะเป็นชาว ราศีเมษก็ได้หรือชาวธาตุดินก็ได้ พฤษภกันมังกรเป็นคนมีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีฐานะร่ำรวยมาก อาจจะเป็นรักต่างวัยนะถ้าคุณอายุมากเขาก็เด็กกว่าคุณถ้าคุณอายุน้อยเขาก็ แก่กว่าคุณมากๆเหมือนกันนะคะ ไพ่ The Moon ไพ่ ห้าถ้วยไพ่ Tower นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวในอดีตที่มันทำให้คุณเจ็บปวดทรมานใจเนี่ย Tower มันแปลว่ามันจบแล้วแหละเพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆ ขอประทานโทษค่ะ <coughs> คนคนนี้จะเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณ เข้ามาดูแลเข้ามา support นะคะไพ่หนึ่งเหรียญแปลว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนสายเปย์แน่นอนคนนี้ แล้วยังไงอีกอะไรจะเกิดขึ้น สี่ดาบค่ะ อะไรที่มันนิ่งๆมันก็จะไม่นิ่งแล้วล่ะชีวิตคุณจะไม่นิ่งละมีความเคลื่อนไหวแล้วค่ะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นความรักใหม่ที่ดี ดีมากๆจริงๆหนึ่งถ้วยราชินีถ้วย Strength เพราะ เขาอะรักคุณจริงนั่นเองนะเขายกย่องให้เกียรติคุณนะคะบอกรักคุณทำอะไรเปิดเผยไม่ไม่มีอะไรที่จะปิดบังกับคุณนะคะโอเคแล้วยังไงอีกขอไพ่สรุปความสัมพันธ์ของพวกคุณที่มีคน คนนี้เข้ามาคุณเปิดใจแล้วคุณมีความสุขยังไงลงเอยแบบไหนนะคะไพ่ Devil ขึ้นมาไพ่ แปดดาบนะคะมันอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆของเขาอยู่บ้างเหมือนกันนะแบบนี้นะ มองดีๆก็แล้วกันก็ให้โอกาสนะคะอาจารย์มองว่าทุกคนแหละก็มีเรื่องราวเก่าๆปัญหาเก่าๆได้แต่เขาสามารถเคลียร์ได้ค่ะนะในสิ่งที่เขาคาราคาซังอยู่แต่เขาจะจัดการเขาจะบอกคุณแหละเขาไม่ปิดปิดบังคุณหรอกแบบนี้นะพูดคุยทุกเรื่อง แล้วคุณก็จะเข้าใจเขาและให้โอกาสเขากับรักใหม่ๆครั้งนี้ที่เขารู้เลยว่าคุณมาเติมเต็มชีวิตเขาได้จริงๆนั่นเองนะคะขอไพ่คำแนะนำจากไพ่ฟังใจค่ะ พลังงานไพ่ฟังใจแนะนำว่ายังไงนะคะ Devil นะ ความใกล้ชิดความสนิทสนมกันค่ะ ความสุขอยู่ใกล้ๆเพราะงั้นคุณจะปล่อยให้มันหลุดมือทำไมอ่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไขว่คว้ามันไว้เหอะนะคะเมื่อเขาเข้ามาเขาเป็นความสุขเขาเติมเต็มให้คุณได้นะคะมีพลังงานที่ยอดเยี่ยมได้นะคะคนนี้ใช่แล้วเขาจะมาเติมความสุขให้คุณแบบเต็มที่เลยนะชนิดที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนก็ได้สำหรับความรักครั้งนี้นะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอให้ทั้งคนโสดคนมีคู่ท่านผู้ชมทุกท่านนะ ที่เข้ามาฟังคลิปมีความสุขรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะเจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ